รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมเชื่อว่าทุกคนย่อมรู้ดีอยู่แล้ว ว่าชีวิตคือความไม่แน่นอน ไม่มีสิ่งใดเป็นของของเราอย่างแท้จริง แต่บางครั้ง ความสุขที่เกิดขึ้นกับเราณเวลานี้ ก็ทำให้เราหลงลืมสัจธรรมข้อนี้ไป ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้น
อะไรเพิ่มเติม
เราควรทำอย่างไร เพื่อให้เราไม่ปฏิเสธความสุขนั้น และยังสามารถจะทำใจยอมรับกับความสูญเสีย ที่จะเกิดขึ้นได้ในทุกวินาทีของชีวิต หมอครับ แหวนแล้วก็ใบเสร็จรับของครับ
ขอบใจมากนะเติม คงไม่มีอะไรแล้วแหละเติม มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าครับ
งั้นเดี๋ยวผมไปหาซื้อดอกไม้ก่อนนะ แล้วก็อย่าลืม ห้ามบอกเรื่องนี้กับแองจี้เด็ดขาด
ครับ หมอครับ ผมไปด้วยครับ
มิน่าช่วงนี้ดูสวยเด้งผิดปกติ ราศีเมียหมอจับนี่เอง
ฮักเก๋า อะไรของนายเนี่ย
นี่บอส อย่าแอบอ่านความคิดคนอื่นได้ป่ะ เดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรของนาย
จะให้ผมบอกจริงเหรอ
ก็แล้วแต่ บอกก็ได้ไม่บอกก็ได้
งั้นผมบอก กำลังคันปากอยู่พอดีเลย หมอจะขอบอสแต่งงาน ขนลุกว่ะ
หมอครับ หมอผ่าตัดหลายชั่วโมงอะหมอดูเพลียๆนะครับ ให้ผมขับดีกว่าไหมครับ
บอกมาตามตรงดีกว่าเติมว่าเติมเห็นอะไร
บอกก็ได้ครับ ในนิมิตผมเห็นว่า หมอจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ
เฮ้ย ขับรถงี้ได้ไงเนี่ย เอาเหอะคงไม่มีอะไรแล้วล่ะ
โอเคเรียบร้อย
แหมบอสแต่งหน้าซะเด้งขนาดเนี้ยไม่รู้ตัวเลยว่าจะโดนขอแต่งงาน
เยอะไปหรอ
ไม่เยอะหรอกแองจี้แต่งแบบนี้ดีแล้วถ่ายรูปมาจะได้สวยๆไง จริง
คุณแองจี้ครับ
คะ
คุณหมอประสบอุบัติเหตุครับ
อะไรนะคะ
พี่เติมมาแล้วครับ
เติมเป็นไงบ้างอะ
ผมไม่เป็นไรครับ แต่ว่า หมอดีนะสิครับ
ทำไมหมอดีเป็นอะไร ไหนหมอบอกว่าร่างกายหมอดีได้รับการกระทบกระเทือนไม่มาก แต่นี่มันผ่านไป3 วันแล้วนะคะ ทำไมหมอดียังไม่ฟื้นขึ้นมาอีก
หมอก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
งั้นหมอก็ทำอะไรสักอย่างสิคะไม่ใช่ว่าปล่อยให้หมอดีนอนอยู่แบบนี้
พี่ใจเย็นก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ หมอทุกคนในโรงพยาบาลก็กำลังหาสาเหตุเรื่องนี้อยู่นะครับ พวกเราทุกคน ทำอย่างเต็มความสามารถครับ หมอขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณแองจี้ครับ คุณแองจี้ทำใจให้สบายนะครับ หมอดีเป็นคนดี ยังไงเขาก็ต้องปลอดภัยครับ
เติมลองจับหมอดีอีกครั้งสิ เผื่อว่าสัมผัสพิเศษของเติมจะทำให้เติมรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหมอดีอะ ทำไมหมอดียังไม่กลับมา
ถ้าผมมองไม่เห็นอะไรล่ะครับ
แต่เติมยังไม่ทันได้ลองเลยนะเติมจะรู้ได้ไงว่าเติมไม่เห็นอะ เติมช่วยคนมาเยอะแยะมากมายแล้วนะ เติมไม่คิดจะลองช่วยหมอดีบ้างเลยเหรอ เป็นยังไงบ้างคะ
หมอดี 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 ตั้งแต่แกรู้จักแองจี้มานะ ไม่เคยเห็นแองจี้เป็นแบบนี้มาก่อนเลยอะ อย่างเงี้ยนะ ที่เขาเรียกว่าเมื่อสูญเสียก็จะเสียศูนย์ เติม ฟังแก้วอยู่ปะเนี่ย
คุณแก้วพูดว่าอะไรนะครับ
เติมมีอะไรไม่สบายใจบอกแก้วได้นะ
คือ ผมรู้สึกผิดนะครับ สัมผัสพิเศษเตือนผมแล้วว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับหมอดี แต่ผมก็ช่วยหมอไม่ได้ อาจจะเป็นอย่างที่คุณแองจี้บอกก็ได้นะครับ ผมใช้สัมผัสพิเศษช่วยเหลือคนมากมาย แต่สุดท้ายแล้วก็กลับช่วยเพื่อนตัวเองไม่ได้เลย
มันจะเป็นไปได้ไหมเติม ถ้าสัมผัสพิเศษของเติมเนี่ย ไม่ได้ต้องการให้เติมช่วยหมอดี
แล้วถ้าอย่างนั้นสัมผัสพิเศษของผมต้องการให้ผมทำอะไรครับ
ถ้าเรารู้คำตอบง่ายๆก็ไม่ใช่สัมผัสพิเศษอะดิ ฮัลโหลค่ะบก.อ๋อตอนนี้เหรอคะ ว่างอยู่ค่ะ ฮะ จะให้แก้วไปที่ไหนนะคะ จุดนี้แหละเติมที่พบศพอะ พี่นักข่าวเจ้าของคดีเขา ตกบันไดขาหักบก.เลยแก้วมาทำแทน
คุณแก้วครับ ตำรวจเขาบอกไหมครับว่าศพที่พบนี่เป็นใคร
บอกไม่ได้หรอกเติมสภาพศพนี้เน่าอืดจนจำหน้าไม่ได้อะ ที่สำคัญนะ ไม่มีหลักฐานอะไรติดตัวเลย
เฮ้ย
เห็นอะไรเหรอเติม
คุณเห็นผม ช่วยผมด้วย ผมอยากกลับบ้าน
คุณแก้วครับ
ฮะ
เมื่อกี้ผมเห็นวิญญาณผู้ชาย แต่ว่าตอนนี้เขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ
ตรงไหนอะ
ผมอยู่ตรงนี้ ช่วยผมด้วยผมอยากกลับบ้าน ทำไมคุณไม่เห็นผมอ่ะ ทำไม
เฮ้ยเติม เป็นอะ อะไรอะ
ผมสัมผัสได้ว่าวิญญาณผู้ชายยังอยู่ตรงนี้ แต่ทำไมผมถึงมองไม่เห็นเขา เกิดอะไรขึ้นกับผม สัมผัสพิเศษของผมหายไปไหน
แกต้องช่วยฉัน
เฮ้ยอะไรวะพี่
เฮ้ย ไปอะตอม
หมอดีหายไปไหนอะ